ก็ตลอดระยะเวลาการชุมนุมที่ผ่านมานะคะ ก็มีคำถามจากประชาชนค่ะว่าเหตุใดการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะ ถึงยังสามารถทำได้ทั้งที่ได้สร้างความเสียหายแล้วก็สร้างความแตกแยกให้กับประเทศชาติอย่างมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยในประเด็นนี้กับคุณเอกชัยชัยนุวัฒน์ค่ะนักวิชาการสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยว่ามีความเห็นต่อเรื่องดังกล่าวนี้อย่างไร ขณะนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพูดอยู่กับใครครับ
ดิฉันเกษสิริค่ะอาจารย์คะ
ขอโทษครับคุณเกษริครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะในมุมมองของอาจารย์เองอาจารย์คิดว่าทำไมม็อบประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายสุเทพเนี่ย จนถึงขณะนี้6เดือนแล้วนะคะอาจารย์ยังสามารถที่จะชุมนุมสร้างความแตกแยกแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติได้อยู่ขณะนี้นะคะ
ครับคือม็อบไหนก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับถ้าเกิดว่ามีการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่มีการยุบสภาไปแล้ว ผม ใช้คำว่าม็อบกปปสก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เขาก็พยายามที่จะพูดอยู่ตลอดเวลาว่ากปปสกับพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่เกี่ยวกันซึ่งผมเชื่อว่าผู้รับชมเอเชียอัปเดตก็คงจะทราบได้ว่าเขาเกี่ยวกันหรือไม่เกี่ยวกันนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะชี้ประเด็นต่อจากอาจารย์พิษเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ คืออย่างนี้ครับ สิ่งที่เป็นประเด็นที่สุดก็คือว่าทุกครั้งครับที่มีผู้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญครับขอให้ม็อบกปปสเนี่ยหยุดการชุมนุม นะครับโดย
ค่ะ
อ้างว่าเป็นการกระทำความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 เรื่องบุคคลจะใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อืม
ตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับที่ศาลอาญาได้อนุมัติออกหมายจับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ในข้อหากบฏ ในวันที่ ศาลอาญาออกหมายจับก็คือวันที่2 ธันวาคม 2556 และปัจจุบันนี้ศาลท่านนะครับ
ค่ะ
1 ศาลท่านไม่ได้ถูกคุณทักษิณซื้อแน่นอนนะครับ 2 ศาลท่านก็ไม่ได้ยกเลิกหมายจับนี้ด้วย
ค่ะ
ครับดังนั้นเมื่อมีผู้ไปร้องครับแต่ทุกครั้งที่ไปร้องครับ ศาลรัฐธรรมนูญจะ ยกคำร้องคือไม่รับพิจารณาโดยอ้างว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบเนื่องจากชุมนุมจากพรบนิรโทษกรรมสอดไส้นะครับ
อืมค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันครับ มีคำตัดสินมา2ครั้งคือคำวินิจฉัยที่ 2/57 และคำวินิจฉัยที่ 5/57 ครับ นะครับที่ศาลตัดสินว่าครั้งแรกคือให้เลื่อนการเลือกตั้งได้ ครั้งที่สองคือ ให้การเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์นั้นไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือที่ชาวบ้านเรียกง่ายๆว่าเป็นโมฆะนะครับ
ค่ะ
เพียงเพราะเหตุผลเพราะว่า วันเลือกตั้งนั้นไม่สามารถจัดให้เป็นวันเดียวกันได้
อืม
ซึ่งเหตุผลตรงนี้ครับเป็นเหตุผลที่มีปัญหามากเพราะว่า ผู้ถูกร้องก็คือนายพงเทพเทพกาญจนาในฐานะตัวแทนของรัฐบาลเนี่ยครับ ก็อ้างเหตุผลครับอย่างชัดเจนว่าการที่ไม่สามารถจัดวันเลือกตั้งวันเดียวกันได้นั้นเพราะว่ามีการถูกขัดขวาง
ค่ะ
ไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการที่ไม่สามารถรับสมัครได้ก็เพราะถูกขัดขวาง แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยนำเหตุผลนี้ของผู้ถูกร้องคือฝ่ายของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นำไปวินิจฉัยเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
นะครับคือศาลไม่เคยพูดถึงเลยว่าสิ่งที่คุณพงเทพอ้างเนี่ยตกลงว่ามันเป็นข้ออ้างที่รับฟังได้ตามกฎหมายหรือไม่ ยกตัวอย่างง่ายๆครับเช่นมีโจทก์จำเลยไปฟ้องกันในคดีใดคดีหนึ่งเนี่ยหน้าที่ของผู้พิพากษาครับจะต้องนำข้อเท็จจริงข้อต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายนะครับไปปรับใช้กับกฎหมาย นะครับว่ามีมาตราใดที่สอดคล้องกันบ้าง
ค่ะ
ข้อเท็จจริงกรณีนี้ก็เหมือนกันครับศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยนำข้อเท็จจริงของผู้ถูกร้องก็คือฝ่ายรัฐบาล นะฮะท่านพงเทพก็พูดออกทีวี ทุกคนก็ได้เห็นท่านบอกว่าผู้ที่จะต้องรับผิดชอบต่อการเลือกตั้งที่มีปัญหานั้นก็คือกลุ่มที่ขัดขวางการเลือกตั้ง
ค่ะ
ไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่กกต.แต่เป็นคนที่ไปขัดขวาง แล้วการขัดขวางการเลือกตั้งนั้นก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม
แต่ขอให้ท่านผู้ชมอย่าเชื่อผมครับไปเปิดอ่านในคำวินิจฉัยที่ 2/57 ไปเปิดอ่านคำวินิจฉัยที่ 5/57 ครับไม่มีครับแม้แต่ครั้งเดียวที่ศาลจะยกเหตุผลนี้ขึ้นมาบอกว่าสิ่งที่คุณพงเทพอ้างนั้นถูกหรือผิดอย่างไร
ค่ะ
อันนี้เป็นการวินิจฉัยฝ่ายเดียวครับซึ่งทำให้คำตัดสินนี้นะครับมันมีปัญหาในตัวของมันอยู่
อืม
แล้วเป็นที่แน่นอนครับเป็นที่แน่นอนครับว่าคุณยิ่งลักษณ์จะต้องถูกศาลตัดสินให้พ้นจากตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ผมฟันธงเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ดังนั้นจะต้องมีนายกรัฐมนตรีคนนอกเข้ามาแน่นอนผมจึง อยากจะสนับสนุนความคิดของ คอลัมนิสต์คุณใบตองแห้งประชาไทยครับ
ค่ะ
ว่าเรา คุณเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยเนี่ย ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์จะถูกศาลตัดสินหรือเปล่าถูกแน่นอนครับ
อืม
แต่ต้องออกมาเรียกร้องครับว่าคุณจะตัดสิน ไล่นายกออกคุณจะตัดสินให้เกิดนายกคนนอกก็ทำไปแต่เราจะเอาการเลือกตั้งให้ได้
ค่ะ
คือการเลือกตั้งเป็นสิทธิพื้นฐานที่สุดซึ่งย้อนกลับไปที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับพิธีกร ว่าถ้าตัดสินอย่างนี้ก็หมายความว่าครั้งหน้าถ้ามีการขัดขวางการเลือกตั้งอีก
ค่ะ
การเลือกตั้งก็จะเป็นโมฆะอีก นะครับดังนั้นมันไม่ได้อยู่ที่กกต.ครับไม่ได้อยู่ที่ประชาชนจะไปเลือกตั้งหรือเปล่าอยู่ที่กลุ่มที่เขาขัดขวางเขาจะขัดขวางอีกไหมถ้าขัดขวางอีกก็เป็นโมฆะอีกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างนี้ก็หมายความว่าการที่กกต.จะเชิญทั้งหลายๆพรรคมาร่วมชุมนุมหารือในเรื่องของการเลือกตั้งอาจารย์ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าม็อบประชาธิปัตย์ไปขัดขวางการเลือกตั้งอีกก็คงจะไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพิธีกรวิเคราะห์ได้ถูกต้องครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอย่างนั้นนะครับว่าเมื่อไม่สามารถจัดวันเลือกตั้งในวันเดียวกันได้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปดูสาเหตุครับท่านอาจารย์ลิขิตธีระเวคินก็พูดออกทีวีไปแล้วว่าเหตุมันคืออะไรล่ะเหตุมันคือก็เพราะว่ามีการขัดขวางการเลือกตั้งดังนั้นเมื่อจัดไม่ได้อีกก็โมฆะอีก
ค่ะ
แล้วคุณสุเทพก็ประกาศมาแล้วเมื่อวานนี้ว่าจะขัดขวางอีกจนกว่าจะปฏิรูปก่อน
ค่ะ อืม
ซึ่งการปฏิรูปเนี่ยต้องพูดให้ถูกครับว่ามันคือการปฏิวัติยึดอำนาจครับเพราะคุณสุเทพไม่มีอำนาจอยู่ตอนนี้คุณสุเทพไม่ได้รับความชอบธรรม ในการมอบอำนาจจากประชาชนผ่านกระบวนการประชาธิปไตย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น มันก็คือการยึดอำนาจประชาชนการปฏิวัตินี่เองแหละครับง่ายๆ
อืม แล้วอาจารย์คิดว่าจะมีวิธีไหนไหมคะที่ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีการเลือกตั้งมีรัฐสภาแล้วก็มีสสได้เหมือนกับประเทศอื่นๆ ทั้งที่มีการชุมนุมของคุณสุเทพอยู่เนี่ยค่ะ
มีวิธีเดียวครับก็ต้องไปกราบเท้าคุณสุเทพอย่าขัดขวางการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
มันไม่มีวิธีอื่นเลยครับ
อาจารย์
<laughs> คือถ้าตัดสินอย่างนี้นะครับว่าถ้าตัดสินนี้ว่าถ้าวันเลือกตั้งไม่เป็นวันเดียวกัน แล้วโดยที่ผมยกตัวอย่างครับว่าศาลท่านไม่ยกเหตุผลของรัฐบาลมาเลยว่ารัฐบาลบอกถูกขัดขวางใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ไปตัดสินว่าแล้วไอ้การขัดขวางนี่มันผิดหรือไม่ผิดรัฐธรรมนูญ ยกตัวอย่างเช่นรัฐธรรมนูญบังคับนะฮะรัฐธรรมนูญบังคับว่าให้ทุกคน มีหน้าที่ไปเลือกตั้งถ้าไม่ไปจะเสียสิทธิ์
ค่ะ
อย่างนี้การขัดขวางเนี่ยเป็นการกระทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 72 หรือไม่ศาลท่านก็ไม่วินิจฉัย
แล้วอย่างนี้อาจารย์ ตัวอาจารย์เองคิดว่าจะฟันธงได้ไหมคะว่าในปีนี้ภายในปีนี้จะมีการเลือกตั้งแล้วก็มีสส ขึ้นมาได้หรือไม่อย่างไรคะอาจารย์
ฟันธงว่า1ไม่มีการเลือกตั้ง2ไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปอีกนานจนกว่าคุณสุเทพจะยอมถ้าองค์กรอิสระต่างๆครับ
อืม ค่ะ
ยังมีทัศนคติอย่างนี้อยู่ดังนั้นประชาชนจะสีไหนก็ตามครับสีเหลืองสีแดงสีไหนก็ตามถ้าท่านยังคิดว่าการเลือกตั้งเป็นสิทธิพื้นฐานของท่านท่านต้องออกมาเรียกร้องครับ
อืม
นี่เป็นสงครามครั้งสุดท้ายว่าในอนาคตลูกหลานท่านจะมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่
ขอให้ค่ะ
หรือจะเลือกเมื่อต่อเมื่อ คนต่างๆพอใจมันไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้อาจารย์ช่วยทิ้งท้ายนะคะให้เห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้งเพราะว่าจะสามารถแก้ปัญหาทั้งในระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นได้อาจารย์ช่วยชี้ช่องทางให้เห็นถึงความสำคัญหน่อยค่ะ
สิทธิในการเลือกตั้งครับเป็นสิทธิพื้นฐานที่ได้รับการรับรองโดยกฎหมายระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิสากลที่ติดตัวกับมนุษย์ทุกคนครับ ดังนั้นประชาธิปไตยไทยนั้นไม่แตกต่างจากคนอื่น ประชาธิปไตยไทย ต้องเริ่มครับต้องเริ่มที่กระบวนการเลือกตั้งเป็นการได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศครับ
ค่ะ
ดังนั้นผมจึงอยากขอร้องทุกคนครับไม่ว่าท่านจะเป็นคนสีไหนนะครับ สิทธิเลือกตั้งเป็นสิทธิของท่านครับไม่มีใครไปขัดขวางท่านได้ครับ
ค่ะก็วันนี้ขอบพระคุณคุณเอกชัยชัยนุวัฒน์ค่ะนักวิชาการสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ